เฮ้ย
ไอปอนตายไม่ใช่มึงตายไอปอนตาย
ไปผมไปผมไปผมไป
ปอนห้ามตายนี่คือคำสั่ง
เร็ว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 
เอ้ยมินเนี่ยนตามทันแล้ววะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหโดนมันลำโดนมันลำ
โอ้โห สวย ไม่เซ็ต
อ้าวเกมเปลี่ยน skin มาเหมือนกันเนี่ย
แล้วแบบไทนี่มาแม่งเอ้ยกอตลี่มาแต่แบบไม่อยากได้ตัวไม่อยากใช้อ่ะ
มึงพูดถึงเกมอะไรวะไอ้ปอน
เป็นโง่ๆอ่ะ
ไม่มีใครเขาเล่นกันแล้ว
งั้นกูอยากได้อะกูอยากได้โกโจอ่ะ
รออัปเดตรออัปเดต รออัปเดตแล้วทำคลิปต่อ
เอฟ สกีบีดีดำดำมาเดฟเด็บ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 
ก็ต้องอัพอะไรนำวะเมฆ
มึงถามใครอ่ะ
รสสตรอเบอรี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่นควินเลย
เดฟเด็บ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 
คิดมายังอ่ะเอาเนี่ยไม่มีใครเรียกกันเลยโอ้
มาแล้ว
สกีบีดีดำดำมาเดฟเดฟเดฟ
ร้องไม่หยุดเลย
เฮ้ยมาหน่อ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 ย
กีบีดีดำดำโนโนดิบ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 
อุ้ยแฟงจูไอ้แฟงจู
ไป
ไปไม่ได้โดนโยลิก
มันไม่ได้ไอ้ผีมันไม่ได้
ขังไอ้เหี้ยเมื่อกี้
สวยจัดสวยจัดพี่ปอนสวยจัด
เว้ย
จริงจริงแต่ว่าไม่มีแฟลช
แต่เพราะ ผมเก่งผมเก่งด้วยแหละ
มันไม่ได้เว้ยพีทมึงต้องเปิดซามิล่าเพื่อน
อืม
นี่ก็มันเห็นแนะนำมันดึงพอดีอ่ะ
ดิบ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 
คีบยังวะ อ๋อ
เราต้องรอเวลหกสู้ไม่ได้ เวลหกสู้ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเรามันดิบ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 
พูดไปไง ตอนเวลา ไอ้ไปขึ้นมานะปอน แมงมุมก็อยู่ข้างๆมึงอ่ะ
ส่งได้เหรอ
โอ้เยอะตอนเยอะ
ส่งได้เหรอคืออะไร
โอ้โหเฮียใส่เจ็ดได้ตาย
เฮ้ยไม่เลสดิเลสตายอ่ะ
ไม่ตาย
ไม่ตาย
สวย ตายแทน
ดีดีดำดำดำโน
โอ้โหเฮีย
ไม่เติมแต่
เซตเหลือทีเดียวเองเสียดาย
น่าเติมไปอีกเหมือนกันนะ เฮ้ยมาหน่อยดิพี่เมฆ
ถ้าพี่ไปพี่จะตามมากกว่านี้นะเว้ยแฟรงค์
จะไป
ถอยก่อนได้ไหมถอยก่อนได้ปะ
มา มาสัญญาเซตแรกเลย
เฮ้ยมันลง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  รู้ว่ามันวะ
ไม่ไหวว่าเฮีย
เยอะนะเยอะเยอะ
ไม่โดน
ไอพีทให้กูเล่นตัวอะไรวะ
เอ้ยคนเรามันต้องมีทดลองทดลอง
ไม่ตัวกูอะตัวกูอะเล่นได้เว้ยแต่ตัวมึงเล่นได้จริงเหรอวะ
มันไม่โดนดึงไปเมื่อกี้
จุดโดนดึง
โดนมันสตันมันโดนอีอ่ะมันโดนอีไม่โดนดึงอ่ะ
ดำดำ อ่า เลิกโดนดึงโดนตันดี
ไอ้เหี้ยไปอยู่บนไอ้สัตว์
<laughs> มันโดนแฟดอ่ะ มันขึ้นไปทำอะไรวันนั้นอ่ะไปอ่ะ
ดำเด็ดเด็ด
ไม่รู้เหมือนกันแต่กูไหว
หายนะ
พอแฟงมา
ไอ้
มันขึ้นไปหาเป่ากบเล่นเหรอ
หลบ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 
ข้าวมันแฟงเลือดกูเพิ่ม
เอาปะไหวปะวะ
ไม่ไหว
สวย คุ้ม
โอ้โหนิดนึงดันกูดันให้เลยแล้วกัน
สวยแล้วสวยแล้ว
เยอะ
อุ้ยคีปไม่คีปป้อม
เหี้ยเกมนี้ไฟท์อย่างเดียวแต่แม่งมีคิวเหมือนกันได้ไงวะ
ไปอยู่กู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมีเนี่ยห่างกันครึ่งหนึ่งเลยวะ
โอ้ยโหแม่งเพื่อนกูจุกไอ้บอลกูมาปอน
เฮ้ยมันมีวอร์ดในนี้
อ้าวตายแล้วไป
เฮ้ยหิวจัดแล้วโซอี้ก็หิวจัด
กำลังไปปอน
นี่แล้วก็กดอีโมดใส่ก่อนเลยหนึ่งทีกดแกนมาใส่นี่
อ้าว มันเงาไปแล้วนี่หว่ามันเงาไปแล้วนี่หว่า
เรียบร้อยปอนแม่งซ่าเลย
กูทำอะไรของกูเนี่ย
ไม่มัน toxic เลยกูกับมันขำเลยกูยึกยักยึกยักใส่กูกัน
กูทำอะไรเสร็จกูทำอะไรเนี่ย
ได้เหรอ
อืม
ใครไอตัวไหน
เฮ้ยมันเงา มันเงากลับมา
เหี้ยกูว่านะ
เรียบร้อยมีคนตายหนึ่งอัตรา
หายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวรีบตีมิเนียนก่อน
โง่ ไอ้เหี้ย โดนเพื่อนกูไง
ไอ้เหี้ยหลอนเลยหลอนเลย
หลอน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 แล้วอุ้ยปอน อุ้ย
อะไรอะอะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยมึงไปเลยกูไปไม่ได้ว่ะมันตามเยอะเกินอ่ะ
นี่ไง
อะไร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 
เคเคเค
โดนนี่สัตว์โดน
เกิดมาตายเกิดมาตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยแฟดใส่เลยเหรอเซมิล่า
อะไรเนี่ย
อะไรวะ
คืออะไรวะมันคิดว่ามันแรงขนาดนั้นเลยหรือไง
กูไม่มีอันตีว่ะพีท เฮ้ยแต่เราได้
มินเนี่ยนห่างกันแค่ 50 ตัวเอง
no need no need
ไม่ผมว่ามันคือช็อตไอ้นี้เว้ยแบบ กลัวไม่คุ้มอ่ะแม่งแฟด
ไอ้สอดแม่งมีแฟด
เข้ามาแล้วอ่ะ
โอ้โห
เซตลังเดิน
แต่มันโดน
ป้อมตีกู
ขึ้นไปตรงนี้
พี่อติยัดไง
500
แม่งมีแฟดไปเซตมา
เนี่ยเสร็จ
แล้วกูเดินสวนโว้ย
กูไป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 
กูไป
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรโดนเพื่อน
ช่วยกูด้วย
ไปป่ะเพชรกู
ตีเนี่ย
กูติดอยู่ในลิฟต์
กำลังไป
ช่วยกูด้วย
เพชรไม่มีแฟลช
เดี๋ยวก็รู้ใครติดในลิฟต์อ่ะ
ยิมนาสติกเหรอมาไงวะ
เอาเซตมาเล่นอะไรอ่ะ
มันอีกไนท์ใส่กู
<laughs> เซตมาเล่นอะไรวะ
สกิลดีดำดำนนดีฟ
ดันเลยดันเลยดันปั้ม เฮ้ย
อะไร
มันปรับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไร
วะไอ้เหี้ย
ราคาเพจเอ้ยเอ้ยไพ่
เนี่ยมา
โยลิกแฟตนะ
มันปรับราคาเพจมายังอ่ะ
ไม่รู้
ปรับได้เหรอไม่เห็นมีข่าวเลย
เห็นมันบอกว่าจะปรับจาก175เป็น125ป่ะที่มันมีมีมคนเมนไซออนร้องไห้อ่ะ
ไม่โดนด้วยว่ะ
อุ้ยหลับโดนด้วย
<coughs>
ดู CS อีลิสดิแม่งน้อยจัด
ไหนอีลิสวะ
เราเล่นแบบไม่เกรงกลัว
ตัวมันโหด
ไหนนะ
ใครทั้งนั้น
ไม่ไหนไหนอีลิส
เห็นแต่อีฟลีน
อีฟลีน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 ขอโทษขอโทษพูดผิดพูดผิด
เห็นแต่อีฟลิน
มันออกคอร์เรคเตอร์ก่อนเลยวะเมื่อกี้มันแรงมากเหรอวะ
อุ้ย
ก็เมื่อกี้แรงไหมล่ะโดนกูน่ะแรงไหมล่ะ
มีมิติปะ
มันเล่นอะไรวะ
เพชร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 เดี๋ยวกูเข้าไปแล้วมึงถีบนะ
เปรี้ยวดิเปรี้ยวดิเปรี้ยวเปรี้ยว
โบ what are you doing โบ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยแม่งทีโมทีโม
ไอ้เหี้ยมันเล่นเหี้ยอะไรวะ
เอามืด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 
ฮ่า ฮ่าฮ่าหาไม่เจอไอ้
มันเล่นเหี้ยอะไรไม่ไปอ่ะ
มืดมืดไอ้เหี้ยมันมืด
ควาย
จริงเนี่ย
เฮ้ยมันมืดไม่มันมืด
กดตรงศพด้วยเนี่ย
ไม่ใช่แค่ไปที่ซามิล่าด้วยตอนแรกได้คิวตอนนี้เริ่มแจกเฮ้ยมีคนมาพี่คนป่าคนป่าเอาหายไปไหน
ไปแล้วเว้ย
ป่ามาคน
วะหาไม่
เฮ้ย
ป่า
ตีหน่อย
เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ
มา
หืม
สกิบิดีดำดำนนนดีฟ
มันหันอะไร
มีตีปะ
ไม่มี
มันใหญ่มันใหญ่
ไม่ก่อน
มันมีอะไรอีกวะมันมีเซตกับตัวอะไรวะกูลืมละเซตอะมีเซตอะ
แล้ว
เออใครอ่ะคนป่า
ไม่อยากได้ตัวเนี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
หลับได้ปะ
คนป่าปอคนป่าเรียบร้อยคนป่า
ใช่
โดนอยู่ดี
ตั้งฟังวิธีติดตั้งเลยนะ
<laughs> เฮ้ยนี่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 พี่พี่
หามาก
เออคนป่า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 
พี่พี่พี่ พี่พี่
ใช่มันใหญ่มากตั้งลองรอฟังวิธีติดตั้ง
อยู่ไหนวะ
หามาก
เอาคนป่าหายไปไหนอ่ะ
ไหนวะอยู่ในนี้ปะ
ต้องเอาเคนมาประกอบ
เอ้า
นี่ไง
เรียบร้อยเจอคนป่า
เอ้า โดนนะอย่างนี้โดนนะ
เรียบร้อยคนป่า
ไอ้เหี้ย
ยกสิงโตโชว์ไปหนึ่งสเต็ป
ไปแล้ว จริง
ไม่อุ้มไม่อุ้ม เรียบร้อยโดนลารถถัง
ล้าง
การ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปรับ
เรียบร้อยโดนลาไปเลย
มินเนี่ย นกูตามจนชินละ
ต้องฆ่ามันเหรอเพื่อน เราเดินเรายึดป่ามันดีกว่าเราพยายามเดินยึดป่ามันอะ
เอางี้ไอ้แฟงฟาร์มป่านู้นเดี๋ยวพี่ฟาร์มป่านี้
อืม
เซต
คุ้มเลย
เซฟยังอยู่นี่อยู่เลยอะ
โอ้ยกูตายกูตายกูตายแน่
เฮ้ย
ไอปอนตายไม่ใช่มึงตายไอปอนตาย
ไปผมไปผมไปผมไป
ปอนห้ามตายนี่คือคำสั่ง
เร็ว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 
เอ้ยมินเนี่ยนตามทันแล้ววะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหโดนมันลำโดนมันลำ
โอ้โห สวย ไม่เซ็ต อือหือ
ไม่ได้ขยิบ
ไม่ได้ขยุบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนป่าคนป่า
ทำเหี้ยอะไร เสร็จ
ถ้าโดนอติอย่างนี้มึงตายแน่
โดนหลับอ่ะ
เล่นแบบไม่สนใจอะไรแล้วกู ดันอย่างเดียวดันอย่าง
อุ้ย
อุ้ย
เดียว
<chuckles> เหี้ยตายห่าหมดเลย
อุ้ย
ดันอย่างเดียวดันอย่างเดียว
โยลิกดีกว่าบอกโยลิกดีกว่า
ยึกยัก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 
มีเด็ก
กูเนี่ยโยลิกตัว
ยึกยัก
หลง
จริง
พี่พีทพี่ไปเปิดก่อนพี่ไปเปิดก่อนไปล่อ
ง
สกิบิดีดำดำเย็
ไปล่อไปล่อ
าน
ดเย็ดดิบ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 
โอ้ยกูตายกูตายกูมันแฟดมาแฟดมาทำไมหืม
แฟดมาทำไมกูแรงมาก
พีทมั่งบูคาตี้
ไปไปไป
เอ้า กูโดนคีปตีตาย
โอ้โหตีมก่อโคตรแรงกู
ไปเกือบตายเฮีย
ไม่ได้ล้างนะบอกเลยไม่ได้ล้างนะ
ไปเกือบตาย อติ
แม่งไม่มี
เลขยิง
มานาเอาเหี้ยยิงมานาเลย
เรียบร้อยหลับ โหง้างจากบางพลียิงไปบางโพ
อีเหี้ ย
โอ้โหโดนดูดเลือดไอ้เหี้ย
เวฟ
โอ้ยอมไปยอมไปยอมไป
ยอมยอมไปยอมไป
งานแจกเกิน
กูทำไมกูกดสัญญาไม่ได้วะกูโดนอะไรวะ
เวฟวิ่งมาเวฟเวฟเวฟวิ่งมา
วู้ฮู้
ยอมไปยอมไปยอมไป
กูโดน
วู้ฮู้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 
หมดแทง
หึ
ยอม
ไอ้เหี้ย
อย่างไรวะ
ยอมยอมยอม
สนุกว่ะ
มีมิกกี้เมาส์ด้วยเหรอวะเล่นแอลอะ
ไอ้เหี้ยสนุกว่ะ
ยอมไปเพื่อนยอมยอมยอมทีมไม่ไหวจริงไอ้เหี้ยยอมยอม
ไอ้เหี้ยฆ่าลูกน้องมันที เออ
อืมเรียบร้อยโดน X
นิดเดียว เอาอะ
Man
เออ
เปิดบอลลอนเลยแล้วกัน
นอนนอน
ผมเปิดเองผมเปิดเองดักเลย
เรียบร้อยป่ามันตายแล้ว
อืม
แม่ง hello motherfucker เอาเฮ้ย แม่ง solo Baron สแลกมาไหมเนี่ย
มันดันยิงไม่พิษยิงช้า
ก็บอกแล้วเดี๋ยวผมเปิดเอง
เล็บ
กูตาย
เบลห้ามตายเบลห้ามตาย
โยนชิบหายเลยกู
โอ้ทีมกูโยนเกิน
ชิบหายละ
กูเองกูเองกูเองก็เลยเข้าเลยเข้าเลยกูเอง
มองไม่เห็นเลย เฮ้ย
เนาโดนหลับเฉย เฮ้ยมีคีนอุ้ยอุ้ยไปทำเซียนจัด
ทำสดทำเซียน
ทำอะไรอ่ะ
แต่เป็นได้แค่ข้าวเหนียวปิ้ง
ทำเซียนทำเซียน
จริงทำเซียนแต่แม่งเป็นได้แค่ข้าวเหนียวปิ้ง
เอ้าเซตทำอะไรอ่ะ อุ้ยผิวเกินอุ้ย
โอ้ตายว่ะไอ้เหี้ย
ไม่
โทรมาในเฟซสิ
เขาจะนอนแล้ว
อ๋อหนีผม
ก็โทรมาสิจะนอนแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเงากลับ
แต่ว่าแม่โทรกลับเธอ
เงากลับแน่เป็นไงบอกละ
เสียงโทรมาในดิสคอร์ดมันชอบมีพัดเสียงล
ตาย
<laughs>
มอ่ะ
ไป GG
โอเคก็เขานอนกับพัดลม
ก็โทรมาในเฟซแทน
เรียบร้อยและคลิปกูเสียงเอิร์ธเข้ามา
พอดีพอดีมาแก๊งมาแก๊งเปล่ามาแจก
มาแก๊กเปล่ามาแจก